สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Outdoor Life หรือชีวิตนอกผนัง วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับพาหนะคู่ใจของผม นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Strada G-wagon ปี สองพันห้า นั่นเอง เจ้ารถคันนี้นะครับผมได้นำมาตกแต่งในสไตล์ car camp เพื่อไปออกแคมป์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาหรือเข้าป่านะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้ารถคันนี้กันนะครับทีนี้เรามาดูสเปคเจ้า Strada G-wagon ปี สองพันห้า ของผมกันเลยนะครับ เริ่มด้วยที่ล้อแม็กนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยทางโรงงานจะให้ล้อแม็กขอบ สิบหก มานะครับ และผมได้รัดด้วยยาง All Terrain นะครับ ของแบรนด์ บี เอฟ Goodrich นะครับ ขนาด สอง หก ห้า เจ็ด สิบ สิบหก นะครับ ถ้าเป็นตัวปีที่ต่ำลงมากว่านี้จะเป็นล้อขนาดขอบ สิบห้า นะครับ ลักษณะจะเป็นรูปใบพัดนะ ตามรูปที่ผมลงให้ดู แล้วก็ นี่นะครับ ความพิเศษของเขาเลยก็คือตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกนะครับ มาให้อยู่ที่มุมซ้ายขวาของกันชนหน้าลักษณะนี้นะ มาดูต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เจ้าเครื่องยนต์ของ Strada G-wagon ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรหัสเครื่อง สี่ เอ็ม สี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งจะเป็นเกียร์ตัวใหญ่แล้วนะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ Rally Master ติดอยู่ตรง Intercooler นะครับ อ่า ขนาดเครื่องยนต์ของ G-wagon ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบ สี่ ล้อ แบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ ผมได้ทำการติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับ เพื่อง่ายต่อการ service นะ มีสกู๊ปฝากระโปรง จะมีอยู่ในตัวเทอร์โบนะครับ เพื่อนำอากาศระบายสู่อินเตอร์นะครับ ด้านข้างจะมีเขียนนะครับ สี่ เอ บี เอส Airbag นะครับ ก็คือมี เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อนะครับ และมีระบบ Airbag ที่พวงมาลัยฝั่งคนขับนะ นะครับ ด้านข้าง Strada G-Wagon โฟร์ Wheel Drive นะครับ ด้านหลังจะมียางอะไหล่แขวนอยู่ทางด้านหลังของตัวรถนะครับ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยบันไดปีนขึ้นด้านหลังนะครับ เพื่อเก็บสัมภาระด้านหลังหรือหยิบสัมภาระจากตัวแหลกหลังคาด้านหลังนะครับเรามาดูภายในกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Strada G-Wagon ปี สองพันห้า ของผมเนี่ย ภายในนะครับจะบ่งบอกถึงความเป็นตัวสุดท้ายโดยช่องกรอบแอร์หรือกรอบคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ พวงมาลัยจะเป็นลาย two-tone นะครับ คือสีเทาตัดกับดำ แล้วก็แผงควบคุมกระจกข้างนะครับ จะเป็นสีเงินหรือสีเทาลักษณะนี้นะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสุดท้ายจะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ Mitsubishi Evolution หนึ่งถึงห้า นะครับ ถ้ามองเผินๆ ลักษณะจะคล้ายกัน และใน Mitsubishi Strada G-Wagon เนี่ย ในทุกโฉมเนี่ยเขาจะให้ตัว Lander มาลักษณะนี้นะครับ หลุมแรกเนี่ยจะเป็นลูกบอลบอกสถานะว่ารถเอียงซ้ายเอียงขวาหน้าทิ่มหรือท้ายโด่งนะครับ ส่วนตัวกลางจะบอกอุณหภูมิภายนอกของตัวรถนะครับ และหลุมสุดท้ายตัวนี้จะบอกแรงดันแบตเตอรี่หน่วยเป็นโวลต์นะครับ แล้วก็ โฉมสุดท้ายนะครับ พื้นเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นสีขาวเข็มส้มลักษณะนี้ นะฮะ ตัวนี้จะมีติดตั้งวัดบูสต์นะครับ อ่าไว้สำหรับดูว่าแรงดันบูสต์เทอร์โบของเราเนี่ยมันเกินหรือเปล่านะครับ เป็นการป้องกันเทอร์โบ เสียหายได้นะครับ จากแรงดัน boost คันนี้ที่ผมเลือกใช้เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ สี่จังหวะนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ โฟร์ wheel drive นะครับ มีทั้งเกียร์ อ่า two high four high และ four low นะครับสำหรับพื้นที่หรือเส้นทางที่ทุรกันดารนะฮะ ลักษณะนี้ เกียร์ออโต้นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ ทั้งหน้าและหลัง แต่ตอนเนี้ย ด้านหลังของผมเนี่ย ผมได้เปลี่ยนเป็นรถคาร์แคมป์นะครับ ก็คือจะถอดเบาะออกไปหมดเลยนะฮะ ลักษณะนี้แล้วก็ทำเป็นพื้น นะครับสำหรับเก็บสัมภาระ นะครับ อ่าสามารถยกเปิดและเก็บสัมภาระสำหรับเวลาไปเข้าแคมป์หรือว่าไปลุยป่าได้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวก ground sheet อ่าโคมไฟ นะครับ ที่วางกระติกวางของสายไฟชุดสายไฟของโซลาร์เซลล์ เสื่อนะครับ อุปกรณ์ต่างๆค้อนอะไรแบบนี้นะครับ ที่จำเป็นสำหรับการไปอยู่แคมป์นะครับ ส่วนฝั่งนู้นพอเปิดมาเนี่ย มันจะเป็นชุดอุปกรณ์ ควบคุมโซลาร์เซลล์นะครับ จะเป็น solar charger แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ อ่าลักษณะนี้นะ ผมก็จะเก็บเก็บไว้ฝั่งนี้นะครับ สามารถปิดแล้วก็ ปูเตียงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปูเตียงให้ดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมก็สามารถนอนในรถได้แล้ว เตียงที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตนะ ซึ่งพอดี กับพื้นที่ทางด้านหลังของ G-Wagon คันนี้นะครับ พอเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะพบกับเตียงนอนของผมในลักษณะนี้นะ ซึ่งเจ้า G-Wagon เนี่ยที่ให้มาจากโรงงานมันจะเป็นเบาะสามแถวนะครับ ก็คือคู่หน้าตอนกลางและตอนท้ายนะ ซึ่งผมได้ทำการถอดออกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เป็นเตียงนอนเข้าไปแทน เพื่อที่จะได้สะดวกเวลาที่เราไป แคมป์ที่ที่มันไม่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ผมก็จะนอนในรถในลักษณะนี้เลยนะ อ่าแล้วก็ข้อดีของท้ายรถคันนี้นะครับ เขาก็จะมีจุดต่อไฟมาให้นะครับ แบบนี้นะ อ่าเป็นช่อง ต่อบุหรี่แล้วกันนะผมเรียกอย่างนั้นนะครับขนาดสิบสอง โวลต์นะครับยี่สิบวัตต์แบบนี้ และจุดเด่นของ G-Wagon เลยก็คือฝั่งด้านซ้ายนี้นะครับจะเป็นตู้แอร์ที่แยกอิสระจากด้านหน้านะครับซึ่งสามารถปรับความเย็นของตัวแอร์ได้แล้วก็ปรับความแรงของพัดลมได้เลยนะครับเวลาที่เรานอนอยู่ด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถเปิดแอร์เพื่อเพิ่มความเย็นของด้านหลังตัวรถได้อย่าง ดีเยี่ยมเลยนะครับผมบอกได้เลยว่านี่คือดีมากนะ อ่าแบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการตกแต่งเจ้า Mitsubishi Strada G-Wagon ของผมในสไตล์ Car Camp หากเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะใดๆนะครับสำหรับการตกแต่งรถสไตล์ Car Camp ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวผมและเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านนะครับยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับอู่ ซี เจ Service นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับช่องของผม Outdoor Life และชีวิตนอกผนังนะครับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ